เรือประจำบ้านพี่โต้งเดี๋ยวนี้เรือไม่มีมีแต่รถประจำบ้านฉะนั้นวิถีชีวิตคนเนี่ยก็เลยเปลี่ยนไปใช้รถไอ้ที่เคยเป็นหน้าบ้านเดิมเนี่ยก็กลายเป็นหลังบ้านนะครับ หน้าบ้านเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นทางด้านถนนนะครับคลองที่เคยเป็นหน้าบ้านกลับกลายเป็นหลังบ้านฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเปิดการเดินเรือนะครับแน่นอนครับผมเชื่อว่าการปรับปรุงนะครับบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับต่างๆก็จะปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นเพราะวันนี้ทุกคนก็รู้สึกว่าไอ้คลองกลับกลายมาเป็นหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นหลังบ้านนะครับสำคัญที่สุดคลองแสนแสบคลองนี้เนี่ยนะครับเป็นคลองที่อเนกประสงค์มากสำหรับคนกรุงเทพมหานครและเป็นคลองสำคัญครับ คลองนี้นอกจากจะทำหน้าที่ในการสัญจรนะครับแล้วคลองนี้ยังทำหน้าที่ในการที่จะเป็นแก้มลิงนะครับระบายน้ำจากฝั่งตะวันออกเข้ามาสู่นะครับที่อุโมงค์พระรามเก้าจากคลองก้างปลาต่างๆที่จะเอาน้ำนะครับจากพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเขตบึงกุ่มเขตสะพานสูงคันนายาวนะครับเขตบางกะปิลงสู่คลองแสนแสบหรือแม้กระทั่งเข้าไปชั้นในเขตวัฒนาเขตห้วยขวางก็จะเข้ามาสู่คลองแสนแสบทั้งหมดเราก็จะมีอุโมงค์รับถ้าเพื่อนสื่อมวลชนคงเห็นอยู่แล้วนะครับว่าที่ตรงพระรามเก้านะครับตรงนั้นก็จะเป็นตัวตัดจากกับคลองลาดพร้าว
เราล่องเรือกับโฆษกกรุงเทพมหานครเพื่อทดสอบการเดินเรือก่อนที่จะเริ่มเปิดทดลองให้บริการประชาชนฟรีตั้งแต่ ห้า ธันวาคมนี้ ตอนนี้เราล่องเรือมาถึงท่าเรือเสรีไทยทีมข่าวพบว่าการล่องเรือครั้งนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้บริการเรือโดยสารทั่วไปเพียงแต่วิ่งช้ากว่าปกติตามเส้นทางเดิมในคลองแสนแสบที่ให้บริการอยู่ความปลอดภัยของตัวท่าเรือต้องได้มาตรฐานจะเห็นว่าท่าเรือของใหม่ 14 ท่าถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นตามระดับน้ำมียางกันกระแทกใหม่ทั้งหมดทางเดินขึ้นลงก็ป้องกันการลื่นระหว่างเดินทางส่วนตัวเรือก็เป็นเรือที่มีการปรับปรุงใหม่คล้ายๆกับเรือของครอบครัวขนส่งที่วิ่งให้บริการอยู่ทุกวันนี้ต่างกันเล็กน้อยเพราะเป็นเรือที่เคยวิ่งในคลองภาษีเจริญทางขึ้นลงจึงอยู่ที่กลางลำจุผู้โดยสารได้ หกสิบ คนรองรับการยืนได้อีกประมาณ สี่สิบ คนรวมแล้วก็เป็น หนึ่งร้อย คนที่นั่งจะเรียงต่อกันสวยงามขนาดได้มาตรฐานแต่ละที่จะมีชูชีพอยู่ที่ด้านหลังพร้อมใช้งานต่างจากเรือโดยสารทั่วไปที่จะมีชูชีพอยู่เหนือศีรษะในระยะการทดลองให้บริการจะมีเรือทั้งหมด เจ็ด ลำ โดยก่อนส่งมอบพื้นที่ท่าเทียบเรือและศูนย์ซ่อมบำรุงจุดเติมน้ำมันจะมีการเตรียมพร้อมทดสอบอีกครั้งพร้อมแผนการตรวจสอบและควบคุมความปลอดภัยรวมทั้งคุณภาพของการให้บริการ
ก็ก็ปลอดภัยครับผมว่าเรื่องความปลอดภัยนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับกับเรื่องของการเรื่องเรือเนี่ยนะครับฉะนั้นทางขึ้นลงก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งที่นั่งนะครับจำนวนนะครับของคน ที่จะลงในเรือนะครับก็กำหนดไว้ที่หกสิบคนก่อนถึงแม้ว่าโดยความเป็นจริงอาจจะรับได้ถึงร้อยคนแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากก็จะมีการเพิ่มขยายเรือให้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับในการที่จะรองรับนะครับซึ่งคิดว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องในระหว่างหกเดือนนี้ก็จะดูว่าความต้องการของประชาชนนะครับความต้องการของในเรื่องของเรือก็ดีในเรื่องของ การพัฒนาท่าเรือก็ดีหรือการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆก็ดีเนี่ยความต้องการอยู่ตรงไหนแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าความเหมาะสมในเรื่องราคาด้วยนะครับ
ระยะแรกเนี่ยให้บริการฟรีอยู่ก่อน
ครับ
ครับ แต่ว่าทีนี้ทำไมถึงเปิด เก้าท่าครับ
ก็เป็นท่าที่ชุมชนหนาแน่นนะครับซึ่งแน่นอนในที่เหลือก็คือสามารถถ้าประชาชนมารอก็ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าในแง่ของการทำงานเนี่ยเราก็ดูว่าท่าที่มีชุมชนหนาแน่นท่าที่มีสถาบันการศึกษามีโรงเรียนนะครับแต่ว่าอนาคตหรือถ้าในขณะที่เราทดลองเกิดมีประชาชนมารอในท่า อื่นๆนอกเหนือจากเก้าท่าก็รับอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเรามีความสมบูรณ์พร้อมนะครับว่าทั้งสิบสี่ท่าเนี่ยพร้อมอยู่แล้วในการที่จะใช้งานนะครับมีความปลอดภัยอยู่แล้ว
ขอบคุณโฆษกมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อครับสำหรับส่วนที่เพิ่มเติมมาขอบคุณมากครับ ได้รับการยืนยันถึงความปลอดภัยของตัวเรือและท่าเรือที่กำลังจะเปิดทดลองให้บริการในคลองแสนแสบช่วง หก เดือนแรกแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงไม่พลาดที่จะมาใช้บริการ เพราะจากที่เรานำเสนอมาตั้งแต่ช่วงต้น ปัญหาการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วนหลีกหนียากจริงๆ เรือจึงเป็นอีกทางเลือกโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา ข้อมูลจำนวนนักเรียนในเส้นทางการเดินเรือที่เปิดใหม่นี้ เพียงแค่ เจ็ด ท่าเรือจาก 14 ท่า ก็พบว่านักเรียนที่จะได้รับประโยชน์จากการใช้บริการเรือมีมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน อย่างเช่นท่าโรงเรียนพร้อมมิตรพิทยา นักเรียนจากโรงเรียนพร้อมมิตรพิทยาและโรงเรียนพิชัยพัฒนารวมแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คน สามารถใช้เรือมาลงที่ท่าแห่งนี้ แล้วเดินเข้าโรงเรียนได้เลย ไม่ต้องไปเผชิญกับสภาพรถติด ส่วนโรงเรียนอื่นๆอีก เจ็ด โรงเรียน ก็มีนักเรียนไม่ต่ำกว่าโรงเรียนละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน คน และถ้าหากลงลึกถึงยอดของชุมชนที่พักอาศัย บริเวณโครงการจ้างทดลองเดินเรือในคลองแสนแสบส่วนต่อขยาย 14 ท่าเรือ ก็มีมากถึง สิบสอง ชุมชน สามพันสามร้อยสามสิบหก ครัวเรือน รวมแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ชุมชนที่มีประชากรมากที่สุด คือชุมชนหมู่บ้านกิตินิเวศ มีประชากรถึง สองพันห้าร้อย คน หากมองในภาพรวมหมื่นกว่าคนที่สามารถเดินทางในส่วนต่อขยายเรือคลองแสนแสบได้ก็น่าจะช่วยลดยอดของรถยนต์ที่วิ่งอยู่ตามท้องถนนได้เป็นอย่างดี เพราะบนถนนรามคำแหงและถนนเสรีไทยในชั่วโมงเร่งด่วนก็ติดเอาเรื่องนานนับชั่วโมง ยิ่งถ้าฝนตกคงไม่ต้องพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถโดยสารประจำทางติดยาวหลายชั่วโมงแทบไม่ขยับ
ปัจจุบันสภาพจราจรในบางกะปินะครับ ก็มีปัญหามากนะโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเลิกงาน นะครับผมว่านี่เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับประชาชนครับผมว่าปัจจุบันนี้นะครับมันเพราะว่าเรือมันเขาเดินอยู่ช่วงนึงแล้วครับเขาตั้งแต่วัดศรีบุญเรืองนะครับจนไปถึง ที่ สะพานผ่านฟ้า ปัจจุบันเพียงแต่เขาได้ขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าจะมีประมาณสิบสี่ท่านะ มันก็จะเป็นการที่ว่า เพียงแต่ขยายออกมาให้ประชาชนเนี่ยอยู่ในย่านนี้ ได้เป็นคนใช้ทางเรือคือทางเรือ โดยไม่ต้องใช้ใช้ ผ่านทางรถยนต์หรือว่าทางรถเมล์ซึ่งจะต้องผ่านพื้นที่ของบางกะปินะครับถ้าประชาชนใช้ไปทางเรือเนี่ยมันจะลดปัญหาจราจรทางบกนะครับบางกะปิครับ
ผู้อำนวยการเขตบางกะปิก็ยืนยันกับเรานะฮะว่าถนนแถวๆนี้นะฮะหลายคนก็คงทราบดีว่ามีการจราจรที่ติดขัดจริงๆโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะครับซึ่งในการเดินเรือครั้งนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะแล้วคนที่อยู่ในย่านบางกะปิเองนะฮะต่างก็มองว่าการเปิดเรือขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะส่งผลดีเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องเดินทางไปถึงย่านมีนบุรีด้วย
ก็อยากใช้เรือเนี่ยมีแล้วก็ป้าขึ้นเป็นคนแรก เพราะว่าป้าไปซื้อของตรงนั้นก็ขึ้นตรงนั้นสบายตลาด มีนบุรี เปิดท่าเรือมาก็คนคงจะเยอะอ่ะเพราะว่าตรงนี้มัน ไอเอื้ออาทรมันก็ต้องข้ามตรงนี้ใช่ไหมแต่รถเข้าไม่ได้มันก็ต้องอ้อมมันก็อยู่ข้างนอกก็สะดวกดีอ่ะสะดวกกับรถอีก เพราะมันไม่ติด
รถมันติดแค่ไหนครับจากเดิม
ตรงนี้มันก็ติดแล้วแล้วก็นิด้าก็ติดใช่ไหมมันตรงนี้ก็มีไฟแดงหน้าเขตเนี่ยก็มีไฟแดงอีก
แล้วถ้าเป็นเรือครับ
ถ้าเป็นเรือมันก็แล่นตลอดเลย มันดีมากอ่ะ
ถ้าความสะดวกเนี่ยทางเรือก็สะดวกความปลอดภัยก็ทางเรือก็โอเคกว่ารถ มากมายมันยังดีแค่ปลอดภัยกันที่แค่ตกน้ำไม่ถึงกับขั้นที่ว่าบาดเจ็บอะไรรุนแรงมากมาย
เสียงสะท้อนของชาวบ้านริมน้ำคงบ่งบอกถึงประโยชน์ของการสัญจรทางน้ำได้ดีที่สุดไม่รวมผู้โดยสารที่คาดการเอาไว้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน คนต่อวันหรืออาจมากกว่านั้นหากเปิดครบวงจรทั้ง 14 ท่าเรือและจากที่ได้นำเสนอเรื่องความปลอดภัยของตัวเรือท่าเรือรวมถึงความพยายามในการพัฒนาเส้นทางการสัญจรทางน้ำผมขอยกหน้าที่นี้ให้น้องโบ๊ทได้มาสรุปอีกครั้งถึงทิศทางการพัฒนาการสัญจรทางน้ำทั้งระบบ
พร้อมทั้งการปรับปรุงท่าเรือให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนกรุงเทพยุคใหม่ ด้วยการปรับปรุงเรือโดยสารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างทางเดินเท้า และสร้างทางจักรยาน รวมถึงติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกสบายอย่างครบครัน เช่น ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณท่าเรือและทางเดิน พร้อมพื้นที่พักคอย รวมถึงเก้าอี้ให้กับผู้โดยสาร ติดตั้งป้ายแนะนำเส้นทาง และแผนที่การเดินเรือ และการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนอื่น และติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อความปลอดภัยอุ่นใจทุกครั้งที่ใช้บริการครับ พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ สิ่งแวดล้อมให้กลับมาน่ามอง และยังสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ในอนาคต นอกจากนี้การปรับปรุงเส้นทางสัญจรทางน้ำยังเป็นการฟื้นฟูคูคลอง ให้เป็นพื้นที่รับน้ำและเป็นเส้นทางระบายน้ำในยามน้ำหลาก ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ
ก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาการสัญจรทางน้ำลดวิกฤตการจราจรและฟื้นฟูเสน่ห์วิถีชีวิตริมคลองเพื่อคืนเสน่ห์เวนิสตะวันออกอย่างที่เคยเป็นเมื่อครั้งในอดีตโดยมีทุกภาคส่วนจากราชการองค์กรเอกชนผู้นำชุมชนและประชาชนตามแนวเส้นทางน้ำร่วมพูดคุย มีการกำหนดแนวทางการดำเนินงานเชิงรุกในการพัฒนาการสัญจรทางน้ำเบื้องต้นจะพัฒนาเส้นทางสัญจรในคลองที่อยู่ในพื้นที่ฝั่งตะวันออกสามคลองอย่างที่นำเสนอไปในช่วงต้นให้มีศักยภาพเพียงพอที่จะพัฒนาเป็นเส้นทางการสัญจรทางน้ำและเป็นพื้นที่ในการรับน้ำระบายน้ำในยามที่มีน้ำหลากมาเชื่อมโยงสู่ทะเลได้โดยนอกจากเส้นทางส่วนต่อขยายของการสัญจรทางน้ำคลองแสนแสบ 14 ท่าเรือ สาม คลองในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกทมคือคลองแสนแสบประเวศบุรีลมและคลองพระโขนงจะมีการพัฒนาเส้นทางการสัญจรทางน้ำต่อไป
และนี่คือความตั้งใจของกรุงเทพมหานครที่จะบรรเทาปัญหาจราจรพร้อมไปกับการฟื้นเสน่ห์เมืองน้ำของกรุงเทพให้กลับมา แต่ทุกอย่างจะเป็นจริงและสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกคนทุกภาคส่วน รวมพลังร่วมสรรสร้างทศวรรษใหม่ของคลองเมืองกรุง
วันนี้เราพาล่องเรือในคลองแสนแสบมาตลอดทั้งวันเลยนะครับทั้งเส้นทางปกติและก็เส้นทางใหม่ที่เป็นส่วนต่อขยายตอนนี้ในส่วนของท่าเรือทั้ง 14 ท่าก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการให้พร้อมใช้งานนะครับตอนนี้ในภาพรวมนี้ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเพียงแต่การตกแต่งด้วยการนำชื่อป้ายของท่าเนี่ยมาติดให้ครบนะครับโดยก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปติดด้านหน้าให้เห็นเด่นชัดแล้วก็เขียนว่านั่งฟรีด้วยในระยะแรกนี้นะครับทั้งหมด 14 สถานี 14 ท่าที่กำลังจะเปิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็จะทดลองให้นั่งฟรีก่อนตั้งแต่ท่าโรงเรียนพร้อมมิตรพิทยารามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สุเหร่าอัสลามรามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ประตูน้ำบางชันใต้บางชันเหนือท่าวัดบำเพ็ญเหนือตลาดมีนบุรีแล้วก็สำนักงานเขตมีนบุรีนะครับทั้งหมด 14 ท่าเรือแต่ว่าในระยะแรกเนี่ยการทดลองจะเปิดให้ เก้า ท่าเรือก่อนเป็นท่าเรือที่มีคนใช้งานเยอะแล้วก็มีหลายโรงเรียนอย่างที่เรานำเสนอไปนะครับตั้งแต่ ห้า ธันวาคมถึง ห้า มิถุนายนรวมทั้งหมด หก เดือนให้นั่งฟรีนะครับและจะนำผลที่ได้จากการทดลองเดินเรือนี้นำมาประมวลผลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาปรับปรุงนี่เป็นอีกหนึ่งระบบขนส่งมวลชนทางเรือนะครับที่กทมพยายามจะเร่งดำเนินการให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาปัญหาการจราจรแล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการเดินทางให้ครอบคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครสิทธิกรประกำนนถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์ทีมข่าว rawangpaiรายงาน
ค่ะคุณพัชรประพลพาไปดูความพร้อมของเส้นทางการเดินเรือนะคะส่วนต่อขยายคลองแสนแสบจากวัดศรีบุญเรืองไปจนถึงมีนบุรี ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเริ่มเปิดให้บริการเดินเรือในวันที่ห้าธันวาคมนี้และในช่วงทดลองการเดินเรือนะคะสามเดือนแรกให้บริการฟรีค่ะและทั้งหมดคือพระนครร้อนใจในวันนี้นะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ดิฉันจิรวรรณประสมทรัพย์ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ